นี่ทุกคน
สบายดี สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kar V.P คือเก่า มื้อนี้กะเตรียมเครื่องแล้ว เตรียมถงเตรียมถ่าย เต็มถงเนาะ เตรียมข้าวเตรียมน้ำ สิออกป่า ออกไปหากินอยู่ป่าพี่น้อง ก็คือสิพาพี่น้องนั้นไปค้องกะปอมอยู่ป่า แต่ตอนไปก็จะบ่ได้ถ่ายปานใดหลายปานใดเนาะ เพราะว่าฟ้าวไป อันนี้ก็ยังมันสวยแล้ว เดี๋ยว
ไป ไป ไป
ตอนนี้ข้อยก็ได้เดินทางมาฮอดเถียงนาแล้วนี่ มาฮอดเถียงนา และบัดนี้ ตอนนี้ข้อยก็ได้เอาข้าวเอาน้ำอิหยังขึ้นไปปะเทิงเถียงแล้ว บัดนี้เฮาจะไปตัดไม้เนาะ เพื่อจะเอาไปค้องกะปอมนั่นเอง ไปกันเลย แหน่ มัน ทุกคน ช่วงเช้าแบบนี้พอดีกะปอมมันอยู่นะ เห็นต่ออีกแล้ว นี่ มันๆ แล้วพี่น้อง มันๆ อยู่จ้า แดดแบบนี้พอดีกะปอมมันออกมาตากแดดพี่น้อง แดงเก่งเป่งเลยคอ มันๆ เวลาเฮาเห็นกะปอมเฮาจะต้องถิวพี่น้อง เวลาเฮาถิวแล้วกะปอมมันจะแบบ อ๋อ นกยาง เวลาเฮาถิวแล้วกะปอมมันจะแบบเหงานอนซี้นะ มันจะได้ค้องง่ายขึ้น มา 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 นี่พี่น้อง กะปอมมา กะปอมครบ นี่ทุกคน พี่น้อง ข้อยได้กะปอมกาโตบักใหญ่พี้นะ กะปอมกาสี ว้า กะปอมกาโตบักใหญ่เลยนี่ หมาน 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 เนี่ย ใหญ่คักเลย ระหว่างที่เฮาเลาะเมือเนาะ เฮาก็สิหาเลาะเก็บผักติ้ว อ้าว ยอดงามๆ มาเลย เฮาสิเก็บผักติ้ว ตอนนี้แดดฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย เริ่มแบบ มันเริ่มเจ็บหัวแหน่น้อยหนึ่งแล้ว อ๋อ ผักติ้ว เดี๋ยวๆ ขอเก็บผักติ้วก่อน ไฟมีมดแดง ผักติ้ว นี่พี่น้อง ผักติ้วงามอีหลี มีแต่ยอดงามๆ นี่ เดี๋ยวข้อยเก็บก่อน ข้อยสิเก็บ ข้อยเก็บเมือแต่ตอนก่อนหาเบิดแล้ว นี่ เฮาสิเป็ด เก็บไว้หลายเติบ พอเมือใส่ตู้ใส่หยังนี่ แม่บอกให้เก็บผักติ้วมาเลยเด้อ ออกไว้ป่า เฮาจะได้กินดอกไม้นี่ เป็นดอกไม้ป่า บ้านข้อยจะเอิ้นดอกข่อยนี่ หอมอีหลีใด นี่มันบานเลย เลาะทั่วป่านี่ ป้า คันมีบ่อนใดมีต้นสิได้กิน หอมแบบ หอมอีหลี พี่น้องเอ้ย จักหอมแบบใด เป็นตาอยาก เป็นตาแซ่บ ฮังนกน้อยพี่น้อง ข้อยสิเบิ่ง ฮังนกนะ นี่ทุกคน ฮังนกมันอยู่ในพุ้นนะ คือสิแม่นนกกระจิบปะมัน อ๋อ คักอีหลีดอกข่อยทุกคน แบบมันงามสิ เดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งต้นกว้างๆ นี่ มันมีหลายๆ ต้นนี่ ดอกขาวกุนโพน ส่งกลิ่นหอมหวนทั่วป่าเลย เด้อทุกคน ตอนนี้ข้อยมาฮอดเถียงแล้ว นี่มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำข้อย กะฮ้องซื่อๆ กะติบข้าว เห็นอยู่บ่จ้า นี่กินข้าว <laughs> เมื่อย มันแดดแฮงอีหลี อันของกินกะข้อยสิกินกับหมากขาม นี่จ้าพี่น้อง ล้างมือแล้วแล้ว โอ้ย อิหยังถืกมือ นี่ กินข้าวกับหมากขามจ้าพี่น้อง มันแดดแฮง พี่เด็กกูแดดพี่น้อง เจ็บเป็นไห้พี่มี มาเลยพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันกับมะขามแซ่บๆ แซ่บใดพี่น้อง มีไผเคยกินแบบนี้เนี่ย ข้อยมักแกะ เดี๋ยวแกะหลายๆ ก่อน มาเด้อพี่น้องกินนำกัน อยากแฮงแล้ว ได้ยินแต่เสียงนกพี่น้อง อยู่ในป่าช่วงนี้ อยู่ในป่าในโคกช่วงนี้มันสิมีนกอันหนึ่งฮ้อง นกชนิดหนึ่งที่แบบฮ้อง บ่แม่นฮ้องนะ เป็นคือคนที่อยู่แบบ มันสิที่แบบวีดวิววีดวิวแบบว่า แล้วก็มีลมพัดมา โอ้ย เมื่อกี้นี่ก็ยังได้ยินอยู่มาที แต่ว่าจักบินไปทางใดล่ะ นี่พี่น้อง เขากินกันจั่งซี้ได๋ คนลาว คนอันนั้น นี่เขาก็เอาข้าวไป <laughs> ข้าวไปม่วนๆ กันซี้นะ นี่ แบบ อันเขาเอิ้นอิหยัง คือแบบกินแบบหรูๆ หั้นนะ อิหยังเขาเอิ้นว่า แซนด์วิชบ่ อิหยังประมาณนี้แหละ <laughs> แม่นบ่ อันนี้ เฮาก็ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย มาวันนี้ข้อยก็จะขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบอกขอบใจสำหรับการติดตามรับชมเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ และขอบใจหลายๆ เด้อ นี่คือวิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผิดพลาดหยังก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อ